สวัสดีเพื่อนๆของครูปุรีทุกคนนะคะครูปุรีก็จะมาซื้อ อาหารต่างๆมากมาย เท่าที่เราดูเนี่ยก็ทำให้เรามองเห็นว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยสินค้าต่างๆมันอำนวยความสะดวกให้เรามากนะคะ มันสำเร็จรูป สำเร็จรูปคือพร้อมรับประทานไปหมดเลยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะกิน เอ่อ อะไรสักอย่างนึงคั่วกลิ้งไก่ หรืออยากจะกินอะไรอะนะคะ เราไม่ต้องทำเองก็ได้ เห็นไหมนี่ก็จะมีคั่วกลิ้งไก่ อย่างเงี้ย นี่คือความสะดวกสบายนะคะ พร้อม มีอะไรอีก น้ำพริกทูน่า เราอยากกินแกงเขียวหวานจังเลย เราอยากกินแกงเขียวหวานจังเลย แต่เราทำไม่เป็น ตำน้ำพริกยังไง เตรียมอะไรบ้าง นี่ไง ก็จะมีแกงเขียวหวาน อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ ไม่ได้อะไร หมายถึงว่า ความสะดวกสบายเหล่านี้ ความพร้อมเหล่านี้ แล้วหลายๆคนนะคะ ยังจะมาอ้างว่าเดี๋ยวฉันต้องทำกับข้าว เดี๋ยวฉันต้องทำอันนู้นอันนี้นะคะ เนี่ย ไก่ผัดกะเพราอย่างเงี้ย อยากกินอะไรอีก อยากกินอะไรอีก บอกมา บอกมา อยากกินอะไร พะแนงไก่ของโปรดเราเลย เห็นไหมเนี่ย นะ มีพะแนงไก่ด้วยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีอาหารสำเร็จรูปแบบนี้เกิดขึ้นมากมาย เราอยากจะกินอะไรเราก็แค่ มี อะไร มี มีรายรับ มีเงิน ในการซื้อสินค้าต่างๆ เพราะฉะนั้นก็พร้อม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะอ้างว่า เดี๋ยวฉันไม่มีเวลาทำกับข้าวให้ครอบครัว เดี๋ยวฉันไม่มี นะอันนี้ ดูราคาเมื่อกี้เป็นราคาแค่ สามสิบ กว่าบาท แต่รับประทานได้หนึ่งมื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่คนเดียว หรืออยู่กี่คน สองคน สามคนนี่ก็รับประทานได้เลยนะคะ มันมีมากมายเลย นะคะ อย่างหมูสไลด์อย่างเงี้ย ราคาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่ว่ารับประทานได้เป็นยังไงอะ เป็นอาทิตย์เลยนะ ถ้าอยู่คนเดียวรับประทานได้เป็นอาทิตย์นะคะ ถ้าในครอบครัวก็อาจจะสองมื้อสามมื้อ แล้วก็ใส่ผักใส่อะไร เนี่ยคือความสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ทำออนไลน์ ไม่ได้ลงในแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือว่าไม่ได้สร้างสรรค์รายได้ให้กับตัวเองในโลกของดิจิตอลเนี่ย จะบอกว่าฉันไม่มีเวลาฉันต้องทำกับข้าวให้ลูก เดี๋ยวความเป็นแม่บ้านของฉัน เอ่อ ฉันจะไม่ได้รับคำชมในการดูแลครอบครัว ใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็จะบอกว่ามัน มันเป็นความรวดเร็วทุกอย่างมันสำเร็จรูปไปหมดแล้ว ทั้งอาหารขนมหวาน ขนมหวาน ของหวานของคาวมีมากมายเลย ใช่ไหมคะ คุณอยากทอดไก่ทอดกรอบใช่ไหม แล้วแต่ละอย่างอ่ะเพื่อนๆอย่ามองว่ามันเปลืองนะคะ อย่างอันนี้สิบบาท แป้งทอดกรอบสิบบาทอย่างเงี้ยนะ ราคาเป็นโปรโมชั่นทั้งนั้นเลย มันไม่มีอะไรแพง ไม่มีอะไรที่เป็นรายจ่ายที่เกินไป ในเมื่อเราทำแล้วเราก็ได้ สมมติวันหนึ่งเราจะได้เข้ามาร้อยสองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็เอามาซื้อพวกนี้หนึ่งร้อยอีกสองร้อยก็เก็บไว้เป็นเงินเก็บนะ ส่วนค่าใช้จ่ายประจำก็มาจากเงินเดือน หรือว่ารายได้ที่เราได้รับเป็นค่าตอบแทนรายเดือนอยู่แล้ว เห็นไหมคะว่า คนเรามันมีสิ่งมีอะไรต่างๆที่เราอยากได้มากมาย แต่ถามว่าพอเราอยากได้แล้วนี่ แต่ว่าค่าใช้จ่ายประจำก็มาจากเงินเดือนหรือค่าตอบแทน ถ้าสิ่งของที่เราอยากได้มากกว่านั้น เราก็ไม่มีเงินซื้อ บางทีเราอยากกินมากกว่านั้น บางทีเราอยากจะไปซื้อกาแฟสักหนึ่งแก้ว แต่ว่าเราจ่ายค่างวดรถหมดแล้วเงี้ย เราก็ไม่ได้ไป ใช่ไหม เพราะนั้นมันมีความต้องการของเราที่มันที่เราอยากจะทำ เราอยากจะไปที่ไม่ได้สิ้นเปลืองหรือฟุ้งเฟ้อนะคะ แต่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ ถามว่าทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย พอมีค่าใช้จ่ายแบบนี้เราก็ทำไม่ได้มันตันหมดหนทางเนี่ย เพราะนั้นเพื่อนๆก็ลองใช้อินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มนะคะ ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ใช้โลกของโลกโซเชียลนะคะ ในการทำคอนเทนต์ทำอะไรไปได้นะคะ ที่เราเห็นมากมาย และหลายคนทุกคนก็เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ เริ่มต้นจากความไม่รู้ ไม่ใช่ว่าเขาเก่งมาเลยนะ อย่างคนที่เขามีชื่อเสียง อย่างคนที่เขาทำครูปุรี่ดูเขาทำมาห้าปีสิบปี คนติดตามเขาหมื่นเป็นแสน เขาไม่ใช่เกิดมาวันหนึ่งแล้วคนติดตามเป็นแสน ยกเว้นดาราที่มีชื่อเสียงคนที่เขาดังๆใช่ไหมคะ อย่างคนที่เขาดังๆบางทีผู้ชมก็อาจจะน้อยกว่าบางคนด้วยซ้ำ เพราะนั้นโลกดิจิตอลหรือแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย มันไม่ได้มีกฎตายตัวว่าคนนั้นคนนี้ทำแล้วดังทันทีนะคะ ก็ต้องมีทุกคนเริ่มต้น